Airport airport สนามบิน International airport international airport สนามบินนานาชาติ Domestic airport domestic airport สนามบินภายในประเทศ อันนี้ต้องระมัดระวัง ถ้าเราจะไปใช้บริการขึ้นเครื่องบินที่สนามบิน จะต้องรู้ว่าเราจะไปสนามบินอะไรนะครับ ว่าจะเป็นสนามบินนานาชาติหรือสนามบินภายในประเทศ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินได้เนี่ยเราก็ต้องมี ticket ตั๋วเครื่องบิน air ticket นะครับ ticket agent ticket agent ตัวแทนจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน ticket counter ticket counter อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรเลยนะครับ คนละแบบกับ ticket agent ทีนี้การขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องสังเกตที่บัตรของเรา มันจะมี flight number flight number ก็คือหมายเลขเที่ยวบินนะฮะหมายเลขเที่ยวบิน แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ airline airline ก็คือสายการบินนะเราจะไปสายการบินอะไรเราต้องรู้ Japan Airlines หรือ Singapore Airlines อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้เวลาไปที่สนามบินเนี่ย อย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้เวลาเที่ยวบินของเราด้วยนะครับ นี่เมื่อไปถึงเนี่ยเราก็ต้องดูที่จอแสดง ขาเข้าขาออกของเที่ยวบินนะครับเขาเรียกว่า arrival หรือ departure นะเวลาเราดูเนี่ยดูที่จอแสดงเนี่ยเราเรียกว่า monitor ก็เรียกรวมๆก็คือ arrival and departure monitor นะครับเป็นจอแสดงเที่ยวบินทั้งขาเข้าขาออกหรือเที่ยวบินไปไปและกลับ Security guard security guard พนักงานรักษาความปลอดภัย Security checkpoint Security checkpoint ด่านตรวจ อันนี้เราก็จะต้องผ่านด่านตรวจเนี่ยนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปในขั้นต่อไป หรือก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนั่นแหละครับ Metal detector Metal detector เครื่องตรวจจับโลหะ หรือเครื่องตรวจจับอาวุธนั่นเอง X-ray machine X-ray machine เครื่อง X-ray The gate The gate Gate นี่ก็แปลว่าประตูหรือด่านที่เราจะต้องผ่าน ก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องบินนะครับ Boarding pass Boarding pass อันนี้เป็นบัตรอีกอย่างนึงคือบัตรขึ้นเครื่องนะฮะคนละอย่างกับ ticket นะครับ Check-in counter Check-in counter ก็คือเคาน์เตอร์รับผู้โดยสารนะ Gate Gate ประตูทางเข้า Snack bar Snack bar ก็เป็นซุ้มขายอาหารหรือขนมขบเคี้ยว Gift shop Gift shop ร้านขายของที่ระลึก Duty free shop Duty free shop ก็คือร้านปลอดภาษี ถ้าเราไปซื้อของในร้านปลอดภาษีเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขาไม่บวกค่าภาษีจะถูกกว่านะฮะ จะถูกราคาจะต่ำกว่า อ้าวคราวนี้เรามาทบทวนอีกสักหนึ่งรอบนะครับ แบบรวดเร็ว International Airport International Airport สนามบินนานาชาติ Domestic Airport Domestic Airport สนามบินภายในประเทศ Ticket ตั๋วเครื่องบิน Ticket Agent Ticket Agent ตัวแทนจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน Ticket Counter Ticket Counter เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตร Flight Number Flight Number หมายเลขเที่ยวบิน Airline Airline สายการบิน Arrival and departure monitor Arrival and departure monitor จอแสดงเที่ยวบิน ทั้งขาเข้าและขาออก Security guard Security guard พนักงานรักษาความปลอดภัย Security checkpoint Security checkpoint ด่านตรวจ Metal detector หรือ metal detector เครื่องตรวจจับโลหะ X-ray machine X-ray machine เครื่อง X-ray The gate The gate ด่านก่อนจะขึ้นเครื่องนะครับ Boarding pass Boarding pass บัตรขึ้นเครื่อง Check in counter Check in counter เคาน์เตอร์รับผู้โดยสาร Gate Gate ประตูทางเข้า <coughs> Snack bar Snack bar ซุ้มขายของขบเคี้ยว Gift shop Gift shop ร้านขายของที่ระลึก Duty free shop Duty free shop ร้านปลอดภาษี ร้านปลอดภาษี อันนี้ก็เป็น part หนึ่งนะครับ part หนึ่งเกี่ยวกับสนามบิน ซึ่งก็ยังมีอีกหลายคำที่น่าสนใจแล้วก็สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยไปต่างประเทศ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านนะครับ ถ้ามีคำถามต้องการจะถามหรือจะคอมเมนต์ก็ลงไว้ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ